ลักษณะของถ้วยทองของหลวงนะครับ ในวันแรกที่เราค้นพบเนี่ยถึงณตอนนี้นะฮะสมบูรณ์มากเป็นถ้วยทำด้วยทองคำแท้นะครับ เป็นลายกนกลายไทยแล้วก็มีราชลัญกรตาเดียวราชกรเดียวอยู่หน้าถ้วยนอกนั้นจะเป็นเทพพนมถ้วยทองของหลวงเนี่ยเป็นฟุตบอลรายการแรกของสยามเนี่ยก่อตั้งโดยรัชกาลที่6ปีแรกโรงเรียนนายเรือชนะเลิศจึงนำถ้วยกับกรมกองของตนเองข้อบังคับที่ไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าได้ครอง1ปีแล้วเอาคืน เราจึงเห็นถ้วยทองใบแรกที่อยู่โรงเรียนนายเรือยังอยู่จนถึงปัจจุบันแล้วก็ในวันที่ค้นพบเนี่ย มีผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนะครับว่าก็แทบหมดความหวังกันแล้วเพราะทุกห้อง ทุกเอกสารไม่มีท่านเล่าให้ฟังว่าเอะใจอะไรบางอย่าง ก็เลยเอากุญแจไขตู้แล้วก็เจอถ้วยใบเล็กๆย่อมๆเราก็ได้ติดต่อกลับมาที่ผม ให้เดินทางไปดูตอนนั้นเราก็ มันไม่มีภาพมีแค่เรื่องราวมีแค่บันทึกก็นั่งดูถ้วยกันนะฮะหมุนถ้วยไปมาจนในที่สุดไปเจอราชลัญจกรก็อย่างที่เรียนหลังจากนั้น10 ปีก็มาเจอภาพ ซึ่งภาพก็ ทีมราชแพทย์เสือป่าถือถ้วยใบใหญ่แล้วมีถ้วยใบเล็กอยู่เทิร์นอยู่ข้างในนะครับก็เป็นที่ยืนยันได้ว่า เป็นถ้วยทองของหลวง